5 กองหน้าออฟสไตล์ที่ใช้งานได้โคตรโหดโคตรดีนะครับใน efootball คนที่1นะครับก็เป็นทางด้านของรุดกุลลิตนะตัวนี้ผมบอกเลยครับเป็นนักเตะที่สารพัดประโยชน์มากๆนะครับแทบจะมีทุกอย่างเลยนะในเกมรุกนะครับแต่ว่ากุลลิตนะครับยังมีเกมรับมาให้ด้วยนะนิดหน่อยนะก็ถือว่ามีทุกๆอย่างจริงๆนะหาช่องดีรูปร่างใหญ่ลูกกลางอากาศความเร็วอะไรเนี่ยจบสกอร์คือแม่งมีทุกอย่างครับป้อนเพื่อนก็ได้โอ้โหคือแบบสารพัดประโยชน์จริงๆนะสำหรับรุดกุลลิตนะครับและคนที่2นะครับก็เป็นทางด้านของเอโต้นักเตะความเร็วสูงนะผมบอกแล้ววิ่งโคตรเร็วเล่นโคตรมันนะผมชอบมากเลยเอโต้ร่างนี้แล้วก็หาช่องดีนะครับเลี้ยงบอลดีแล้วก็มากับสกิลกระชากแล้วก็ไปยิงซัดตุ้มนะผมบอกเลยว่าโคตรมันนะสำหรับเอโต้ร่างนี้นะครับและคนที่3นะครับก็เป็นทางด้านของแกเล็กเบลอีกแล้วนะครับโอ้โหติดทุกคอนเทนต์จริงๆนะสำหรับแกเล็กเบลนะครับเพราะว่าค่าพลังเขาแม่งไปได้ทุกสายนะครับโอ้โหผมชอบจริงๆตัวนี้คือไม่มีไม่ได้นะว่ามีความเร็วความแข็งแกร่งมีทุกอย่างครับทุกคนเล่นโคตรมันเล่นโคตรสะใจยิงโคตรแรงนะสำหรับแกเล็กเบลนะครับและคนที่4นะครับก็เป็นทางด้านของโยฮันครับนะโดยโยฮันครับก็เป็นนักเตะที่ค่าพลังค่อนข้างสมดุลมากๆนะครับมีทุกอย่างนะครับในเกมรุกนะครับมีการเลี้ยงบอลที่ดีนะครับแล้วก็หาช่องดีมี speed นะครับสามารถชงกินเองได้แล้วก็ชงให้เพื่อนได้นะถือว่าเป็นนักเตะที่สารพัดประโยชน์อีกคนนึงนะสำหรับโยนครับนะครับโอเคสำหรับใครนะที่สนใจที่จะซื้อหรือว่าจะขายนะครับ ID เกมเปสนะครับก็สามารถทักไปที่เพจของจิมมี่ efootball ได้เลยนะครับและคนสุดท้ายนะคนที่5นะครับก็เป็นทางด้านของสกอนโลกันนะครับเวนลูนี่นั่นเองครับตัวนี้ก็เป็นคนที่ทำให้ผมเชียร์แมนยูนะครับผมบอกเลยโคตรชอบนะตัวนี้โดยเวนลูนี่ร่างนี้นะครับก็หาช่องโคตรดีนะครับมีความเร็วนะครับแล้วก็เลี้ยงบอลดีจบสกอร์ได้โคตรโหดโคตรแรงโคตรสะใจนะครับแล้วก็มากับสกิลพิเศษอย่างสกิลส่งแล้วก็สกิลยิงนะครับผมบอกเลยว่าเล่นโคตรมันนะสำหรับเวนลูนี่นะครับ